เป็นสมุด ครับก็ วันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับตามที่ เราได้นัดหมายกับพี่น้องทางบ้านไว้นะครับว่า เราจะได้มีการ ไลฟ์สดนะฮะ ก่อนที่จะละศีลอดสัก10 นาทีถึง15 นาทีนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ กับพี่น้องที่เคารพครับเราได้ เข้าสู่เดือนรอมฎอน นะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่10ของเดือนรอมฎอนนะครับ ก็ หลายสถานที่ ก็ได้มีการให้ ความรู้ต่างๆกับ พี่น้องนะครับในเรื่องการถือศีลอดนะครับ วันนี้เราจะทดลองการ ออกอากาศนะครับไลฟ์สด สักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ ไม่ได้มีโอกาสมาละศีลอดกับเราเนื่องจาก ท่านมีภารกิจนะครับอาจจะ ไปทำงานกลับมาเย็นแล้วต้องการจะพักผ่อนนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางมาละศีลอด ที่มัสยิดพร้อมๆกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับไปยังพี่น้อง <coughs> อัลฮัมดุลิลละห์ ที่อยู่ทางบ้านนะครับเดี๋ยวเราละศีลอดไปพร้อมๆกันเราต้องละศีลอดพร้อมกันอยู่แล้วหลังตะวันตกดินนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ เดือนรอมฎอนนี่ก็ถือว่าเป็นเดือน พิเศษอีกเดือนหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ บัญญัติให้กับ บรรดาพี่น้องมุสลิมทั้งหลายทั่วโลกนะครับผู้มีอีหม่านทั้งหลายได้ทำการถือศีลอดนะครับ ผมมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะฮะเป็นหนังสือที่ได้แจกมาจากที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ พูดถึงเรื่อง ความยิ่งใหญ่ของการถือศีลอด ประโยชน์ต่างๆที่จะได้รับจากการถือศีลอดและก็ฮุกมต่างๆเล็กๆน้อยๆเป็นข้อสรุปนะครับ สำหรับ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับก่อนที่เราจะได้ละศีลอดเราก็มาทบทวน ความรู้กันนะครับ เขาบอกว่าการถือศีลอดนั้นเนี่ย มี ความประเสริฐ นะครับสำหรับเดือนรอมฎอน แล้วก็มีความประเสริฐ สำหรับ การถือศีลอด ไม่ใช่ หมุนนั้นอันเดียว ครับตอนนี้ก็ อันนี้เร่งอันขวาไม่ต้องหมุน โอเคนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เขาบอกว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยมีความประเสริฐ หลายประการด้วยกันนะครับวันนี้จะได้ นำเสนอสัก2หรือ3ข้อนะครับก่อนที่เราจะได้ละศีลอด เขาบอกประการที่หนึ่งนะครับว่า อันนะฮูชะรุลลซีอิคตะซะฮุลลอฮุ เขาบอกว่าเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ ความพิเศษ เป็นเฉพาะ นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ความพิเศษเป็นเฉพาะเนี่ยมีหลายประการด้วยกันแต่หนึ่งในประการ ที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในกุรอานก็คือชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิละ ฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาส วะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน ความพิเศษก็คืออัลลอฮ์ได้ตรัสว่าเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่ อัลลอฮ์ได้ ประทานกุรอานลงมาหรือกุรอานได้ถูก ประทานลงมาให้กับมวลมนุษยชาติ ฮุดัลลินนาส กุรอานนั้นเป็นทางนำกับบรรดามนุษยชาติทั้งหลาย วะบัยยินาติมินฮุดา และอัลกุรอานนั้นยังได้ชี้แจงนะครับ ทางนำต่างๆวัลฟุรกอนและยังได้ชี้แจงข้อผิดพลาด ต่างๆนะครับนั่นหมายความว่าอัลกุรอานนั้นจะมาแยกระหว่างความดีกับความเท็จ ฟามันชะฮิดามินกุมุชชะรอฟัลยะซุม ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาเข้าสู่เดือนนี้ ฟัลยะซุมเขาจงถือศีลอดนะครับ นี่ก็คืออายะห์ที่อยู่ในสุเราะตุลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่185นะครับเราจะได้ยินกันอยู่เป็นประจำสำหรับในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ ดังนั้นเดือนนี้ความพิเศษของมันก็คือเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานลงมานะครับโดยเหตุนี้เองพวกเราทั้งหลายผู้ศรัทธาเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษที่อัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอานลงมา เราก็ต้องให้ความสำคัญ กับความพิเศษของเดือนนี้ ด้วยกับการ อ่านอัลกุรอานให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ บางท่านสามารถอ่านได้ บางท่านสามารถอ่านได้3จบ3ครั้งนะครับ บางท่านสามารถอ่านได้2จบหรือ2ครั้ง บางท่านอ่านได้1ครั้ง บางท่านอาจจะไม่ได้เลยแต่อาจจะได้ในรายละเอียดเป็นซูเราะห์ซูเราะห์ แล้วแต่อันนี้เปิดกว้าง นะครับแต่ขอให้พี่น้องได้ให้ความสำคัญกับเดือน รอมฎอนด้วยกับการอ่านอัลกุรอานนะครับอันนี้ข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับในหะดีษบอกว่า อันนะฮูชะฮรตุฟตะฮุลฟีฮิอับวาบุลญันนะห์ เป็นเดือนที่ ประตูสวรรค์นั้นถูกเปิดออก มีหะดีษนะครับที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึง ความประเสริฐของเดือนนี้ว่า อิซาดะคะลารอมฎอนุฟุติฮะอับวาบุลญันนะห์ วะกุลิกัตอับวาบุลญะฮันนัมวะซุนซิละติชชยาตีน นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรี หะดีษนี้นะครับท่านรอซูลบอกว่าเมื่อเดือนรอมฎอนเข้ามาถึง ประตูสวรรค์นั้น จะถูกเปิด และประตูนรกนั้น จะถูกปิด ชัยฏอนนั้นจะถูกระงับ หรือถูกล่ามไว้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้กับเราแล้ว ว่าถ้าเดือนรอมฎอนมาถึงแล้วก็อัลลอฮ์จะเปิดประตูสวรรค์เตรียมไว้ แล้วนรกอัลลอฮ์ก็จะปิดไว้ ชัยฏอนอัลลอฮ์ก็จะระงับไว้ไม่ให้มาเพ่นพ่าน กับบรรดาผู้อีหม่านทั้งหลายนี่อัลลอฮ์เตรียมไว้หมดแล้วสำหรับ บรรดาผู้ที่ มีอีหม่านในเดือนรอมฎอน ดังนั้นใครก็ตาม ที่ได้ฉกฉวยโอกาสเดือนรอมฎอน นะครับ ด้วยหวังกับการที่จะได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการออกห่างจากมุอซียะต ออกห่างจากประตูนรกอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ปิด ไว้หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับ การให้เกียรติความประเสริฐของเดือนรอมฎอนนะครับ อันนี้คือข้อที่สอง ประการต่อมานะครับ หะดีษบอกว่า มันซอมะรอมฎอนอีมานันวะอิห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ท่านรอซูลบอกว่าผู้ใดก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธาและหวัง ที่จะได้รับ การตอบแทนจากอัลลอฮ์ กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ความผิดของเขา จะได้ถูกอภัยโทษ ก่อนหน้านี้นะครับ อีกหะดีษหนึ่งนะครับ ท่านรอซูลได้กล่าวว่ามันกอมะรอมฎอนอีมานัน วะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิผู้ใดที่ได้ยืนขึ้นละหมาดในคืนค่ำคืนของเดือนรอมฎอนด้วยกับ ความศรัทธาต่ออัลลอฮ์และหวังในความตอบแทนจากพระองค์เนี่ย พระองค์จะได้อภัยโทษในบาปที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่า เดือนรอมฎอนนะครับก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่ง การถือศีลอด ในช่วงกลางวัน ส่วนที่สองการละหมาดในช่วงกลางคืน นะครับ และ บาปของเราที่ได้ทำผ่านมาแล้วเนี่ย ที่ได้ทำผ่านมาแล้วนะอัลลอฮ์จะลบให้ เห็นไหมครับฉะนั้นผู้ศรัทธาทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเข้าสู่คุณงามความดีต้องการที่จะให้อัลลอฮ์ ทรงอภัยโทษให้ลดโทษให้ ก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันที่อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเรานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือช่วงเดือนรอมฎอน นะครับอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเราในสิ่งที่ผ่านมาแล้วที่เป็นความผิด แต่ต้องเป็นความผิด ในลักษณะของบาปเล็กๆนะครับถ้าเป็นบาปใหญ่เนี่ยต้องใช้การตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง พี่น้องหลายท่านก็ฉกฉวยนะครับช่วงของเวลารอมฎอนนั้นเป็นช่วงของการตอบัตตัวกันอยู่เป็น ประจำอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นในเดือนรอมฎอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พิเศษที่สุดนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เกียรติกับเดือนนี้นะครับ ประการต่อมานะครับ ในเดือนรอมฎอนนี้มีความยิ่งใหญ่ หรือมีค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ อยู่ค่ำคืนหนึ่งที่อยู่ในเดือนรอมฎอน เขาบอกว่าค่ำคืนนั้นคือค่ำคืนไลลาตุลกอดร์คืนแห่งทรงพลัง นะครับ คำว่ากอดรุนเนี่ยก็คือความแข็งแกร่ง ความยิ่งใหญ่หรือเราจะเรียกว่า คืนแห่งพละกำลังก็ได้นะครับ หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ บอกไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่า ใครก็ตาม ที่อามัลของเขาไปตรงกับค่ำคืนนี้ ที่เรียกว่าไลลาตุลกอดร์นั้น เขาจะได้รับภาคผลความดีมากมายเทียบเท่ากับการทำงาน อามัล ในตลอดระยะเวลา 1,000 เดือนหรือประมาณ 82-83 ปี ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราจะเห็นว่าในค่ำคืน ของเดือนรอมฎอนไลลาตุลกอดร์ เป็นค่ำคืนหนึ่งที่พวกเราทั้งหลายนั้นได้ มีความมุ่งหวังจะได้พบเจอ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ไม่ได้บอก ถึงวันที่เจาะจงชัดเจนว่าจะเป็นวันอะไรนะครับ แต่ได้บอกเป็นภาพรวมไว้ว่า วะฮิยะไลลาตุนมินลายาลีอัลอุชรอัลอาคิเราะห์มินรอมฎอน นะครับอัลลอฮ์ได้บอกว่า มันเป็นค่ำคืน10คืนสุดท้ายของค่ำคืนของเดือนรอมฎอน วะลายะอะละมุอะฮัดุนเมาอิดะฮาอะลาตะฮดีด อัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้คนหนึ่งคนใด ได้รับทราบถึงวัน ของ ไลลาตุลกอดร์เป็นกรณีพิเศษ ดังนั้นเราก็จะไม่ทราบว่าเป็นคืน ใดเป็นพิเศษแต่ว่า เราจะทราบในรายละเอียดว่าค่ำคืนรอมฎอนนั้นช่วงท้าย10คืนหลังนั้น เราจะได้พบกับ ค่ำคืนของไลลาตุลกอดร นะครับท่านหญิงอาอิชะห์นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เคยถามท่านรอซูลว่า ถ้าหากว่าเรา เจอหรือพบ ค่ำคืนไลลาตุลกอดรที่มีความดีมากกว่า 1,000 เดือนเนี่ย ที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสว่าไลลาตุลกอดรคอยรุมมินอัลฟิชะห์ ไลลาตุลกอดรนั้น ความดีนั้นมากกว่า 1,000 เดือนเนี่ยถ้าเราเข้าสู่คืนนี้เนี่ย เราจะกล่าวอะไรนะครับ ท่านรอซูลก็ได้สอน ท่านหญิงอาอิชะห์ให้อ่านดุอาว่า อัลลอฮุมมะอินนะกะ อาฟูวุน ตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนา นะครับซึ่งมีความว่าโอ้อัลลอฮ์ โอ้พระองค์อินนะกะอาฟูวุนพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ ให้อภัย ตุฮิบบุลอัฟวะและพระองค์ทรงรักการให้อภัยฟะฟุอันนาขอพระองค์ทรงให้อภัยข้าพระองค์ด้วยเถิดนะครับฉะนั้นดุอาบทนี้เนี่ย อิหม่ามได้นำเอามาอ่านในช่วง ของ ละหมาดวิเตรนะครับเพื่อที่เราจะได้ รับ การอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับหลายคนก็สามารถที่จะท่องดุอาบทนี้ได้หลายคนก็อาจจะ พยายามท่องแต่ไม่เป็นไรครับ ในค่ำคืนเดือนรอมฎอนนั้นถ้าเรามีเนียตนะครับมีจิตใจที่จะ ผูกพันอยู่กับ ความยิ่งใหญ่ของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับความดีทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่ถือศีลอด แล้วก็ผู้ที่ละหมาดในค่ำคืนอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือ บางส่วนนะครับ ที่ ได้นำเสนอกับ พี่น้องสัปบุรุษครับที่อยู่ทางบ้าน ของมัสยิดดารุซุนนะห์นะครับที่อาจจะ กำลังภาวะพะวงอยู่กับเรื่องของการละศีลอดนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มั่นใจว่ามีหลายๆท่านที่กำลังเปิด โทรศัพท์ Facebook รับชมนะครับการไลฟ์สดครั้งนี้อยู่นะครับก็จะพยายาม หาโอกาสนะครับให้มีทุกๆค่ำทุกๆก่อนการละศีลอดนะครับในเดือนรอมฎอนนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องทางบ้านได้รับทราบว่า หลังจากเดือนรอมฎอน แล้วนะครับ เราจะมีการเปิดอบรมภาคฤดูร้อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังดูวันเวลาที่เหมาะสมอยู่นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าหลังจากออกบวชแล้วเนี่ย ประมาณวันที่1เราจะเปิด อบรมภาคฤดูร้อนเลยนะครับแต่เมื่อเรามาพิจารณาดูแล้วเนี่ยหลังออกบวชพวกเราก็ต้องการพักผ่อน บางทีข้าวของที่มัสยิดยังจะเก็บ ยังเก็บไม่เรียบร้อยเลย ห้องก็ต้องจัด นะครับเราจะไปจัด ในช่วงออกบวชก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ ดังนั้นผมก็มองว่าน่าจะไม่สะดวก ถ้าเราจะจัดภาคฤดูร้อนเลยหลังจากการถือศีลอด ก็เลยไปดูนะครับจากปฏิทินเนี่ยวันที่เหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นวันที่ 6วันเสาร์ที่7วันอาทิตย์น่าจะเป็นวันที่8วันจันทร์ น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เร็วกว่านี้ไม่น่าจะได้นะครับเร็วกว่านี้มันก็ไปกึ่งกลางของอาทิตย์ นะครับก็น่าจะเป็นวันที่8เมษายนนะครับแล้วก็เราจะอบรมไปเรื่อยๆจนถึงปลายเดือนเดี๋ยวผมจะดูว่าปลายเดือนเนี่ย วันเสาร์จะไปตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ คือเราไม่อยากจะให้การจัด งานประจำปีหรืองานปิดภาคฤดูร้อนเรานั้นไป คาบไปในช่วงเดือนพฤษภามากนักเพราะว่าตอนนี้โรงเรียน จะเปิดในช่วง กลางพฤษภาคมนะครับบางที เราอาจจะไม่สะดวกนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ โรงเรียนเปิดแล้วนะครับและเด็กนักเรียนอีกหลายๆท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการที่จะ ไปติดต่อเรื่องราวการเรียนต่างๆผมก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ใน ประมาณไม่เกินสิ้นเดือน30 เมษายนเดี๋ยวผมจะดูปฏิทินแล้วก็ปรึกษาหารืออีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นช่วงวันเสาร์ปลายๆนะครับ แล้วก็จะต้องดูสถานที่ที่มันจะตรงกันหรือเปล่าเพราะว่า ก็ได้ข่าวมาว่ามีมัสยิด2มัสยิดที่เขาจะตัด ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าวันเปิดนี้น่าจะเป็นวันที่8เมษายนนะครับก็ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปด้วยนะครับมาลงทะเบียนวันนั้นเลยนะครับแล้วก็ นักศึกษาผู้ใหญ่ที่อ่านอัลกุรอาน นะครับที่เราปิดเทอมกันมา2เดือน3เดือนเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่า เราจะ อ่านอัลกุรอานในช่วงวันอาทิตย์ ต่อไปเลยไหมหรือจะให้หมดภาคฤดูร้อนก่อนแต่ผมว่าต่อไปเลยดีนะฮะเพราะว่าผมก็พร้อมนะครับแล้วก็สถานที่ก็พร้อม นะครับ น่าจะสะดวกไม่น่าจะมีอุปสรรคใดๆแล้วก็ วันที่เราจัดงาน มัสยิดหรืองานปิดภาคเนี่ย ผมน่าจะมีรายการของนักศึกษาผู้ใหญ่ สักหนึ่งรายการนะครับอาจจะ เป็นการสัมภาษณ์ให้ทดสอบการอ่านอัลกุรอานอาจจะถามอายุอานามอ่านกุรอานมากี่ปีเลิกมากี่ปีอะไรประมาณแบบนี้อาจจะสร้างสีสันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องได้รับทราบว่าเรามีการเรียนการสอนสำหรับผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับก็คิดว่าน่า จะเรียนนะครับครับพี่น้องครับตอนนี้ได้เวลาของการละศีลอดแล้วนะครับก็ขอ จบเพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.